สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับช่อง Anything I Do นะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวปืน Nerf ต่างๆนะครับผม มีหลายกระบอกนะครับผม ก็มาเริ่มจากกระบอกแรกกันนะครับ เป็นปืนพกนะครับผม Nerf Fortnite นะครับ ไอตัวนี้เป็นม้านะครับ ม้าพินยาต้านะครับ ที่ว่ามันตีม้าแล้วก็แบบมีของอยู่ข้างในนะครับผม เดี๋ยวเราสักครู่นะครับ กระสุนนะครับผม นี่กระสุนมันก็หน้าตาอย่างนี้นะครับ วิธีเล่นง่ายๆครับตัวนี้นะครับ ใส่กระสุนเข้าไป อันนี้กระสุนขาดครับ ใส่กระสุนเข้าไปครับ ใส่ให้สุดนะครับผม ก็ดึงตรงนี้นะครับ ดึงแล้วก็ยิงนะครับผม ถือว่าแรงใช้ได้นะครับกระบอกนี้ก็ได้มาในราคา ห้าสิบบาทนะครับผม เป็นของมือสองนะครับ ไปดูกระบอกต่อไปกันเลยครับ กระบอกต่อไปก็เป็น Nerf zombie strike รุ่น Ricochet นะครับ มันจางๆครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า อันนี้ดูรอบๆกันก่อนนะครับ อันนี้กระสุนมันไม่ไม่เหมือนอันเมื่อกี้ครับ อันนี้กระสุนแบนนะครับผม กระสุนแบนสีเขียว วิธีเล่นก็นะครับ ใส่กระสุนเข้าไปในช่องนี้นะครับ แล้วก็หมุนนะครับ หมุนให้เข้าครับ พอเข้าแล้วก็ดึงตรงนี้นะครับผม นี่พอดึงแล้วหน้าตาประมาณนี้นะครับ ยิงนะครับ อีกนัดนะครับผม นี่ใส่แล้วก็หมุน หมุนไปด้านซ้ายนะครับ ดึง ยิงครับ กระบอกนี้ผมก็ได้มาในราคา ยี่สิบบาทนะครับ ไปดูกระบอกต่อไปกันเลยครับ กระบอกต่อไปก็เป็น Nerf N-Strike เราคัด ทู เอ็กซ์ โฟร์ ที่จริงมันคูณนะครับ แต่คูณภาษาอังกฤษไม่รู้อะไรนะครับผม N-Strike Elite นะครับ อันนี้เป็นปืนลูกซองครับผม บรรจุกระสุนแปดนัดนะครับ มาเริ่มใส่กระสุนกันเลยครับผม วิธีเล่นนะครับ นี่ครับ มันยิงออกแบบสองหมวดนะครับ ถ้าเราค่อยๆกดนี่มันออกนัดเดียวนะครับ อืมไม่ออกนัดเดียว นี่ครับ มันออกทีละนัดนะครับ ถ้ากดค่อยๆกดตรงนี้ครับ ถ้ากดแรงก็ออกทีละสองครับ ตัวนี้มีปัญหาครับ ด้านล่าง ไม่ออก หนึ่งดอกนะครับ ชิ้นนี้ก็ได้มาในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ อันนี้ก็ ถือว่าเป็นปืนเนิร์ฟกระบอกแรกในชีวิตผมเลยนะครับ ซื้อตอนปสองปสามได้แล้วครับ ไปดูกระบอกต่อไปกันเลยครับ กระบอกต่อไปนะครับก็เป็น Nerf Mega T-Break นะครับ Nerf Mega กระสุนก็จะใหญ่นะครับผม ใหญ่กว่าทั่วไปเยอะ อันนี้ก็น่าจะลูกซองครับ ออกแนวลูกซอง วิธีบรรจุกระสุนนะครับ กดตรงนี้ครับ กดแล้วก็เปิดออกมาจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ใส่กระสุนตรงนี้ครับ สามดอกนะครับ ใส่แล้วก็ปิดครับ ใส่ยังไม่แน่นครับ ทีเล่นนะครับผม ดึงตรงนี้ครับ ก็ยิง โคตรแรงนะครับ อ๋อทำไมยิงไม่ออก เอาใหม่เอาใหม่ครับ ไม่รู้เป็นไรนะครับผม ยิงไม่ออกบางดอก รถใส่ไม่นั่นรถมันเป็นที่รูก็ไม่รู้นะครับ เราเปลี่ยนรูดู น่าจะเป็นที่รูนะครับผม ก็กระบอกนี้ผมได้มาในราคา แปดสิบ บาทนะครับผม ไปดูกระบอกต่อไปกันเลย กระบอกต่อไปก็เป็น Nerf Vortex นะครับผม รุ่น รุ่น พาพาซิสนะครับ น่าจะอ่านแบบนี้ ตัวนี้ก็มีพันท้ายด้วยนะครับผม นี่ครับ พันท้ายอุปกรณ์เสริมของมัน ก็ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าตรงนี้ครับ นี่ก็ใส่เรียบร้อยนะครับ ยาวนะครับ พอใส่กล้องอาจจะมองเห็นไม่สุดนะครับ ไม่มาก ไปดูรอบๆกันเลย นี่ครับ วิธีการใส่กระสุนนะครับผม กดตรงนี้ลงครับ ก็จะมีแมกกาซีนนะครับ กระสุนก็เป็นแบบกลมนะครับ รุ่นนี้ ใส่เข้าไปเลยครับ มีอยู่ห้านัดนะครับ กระสุนนี้แพงนะผม มือหนึ่ง มือหนึ่งนี้สิบห้าบาท ลูกหนึ่งนะครับ มือสองก็สิบบาท นี่ครับ ใส่เสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปครับ บรรจุรีโหลดนะครับ วิธีเล่นนะครับ ตรงนี้นะครับ ดึง ยิงครับ อ่านี้ระบบปกติอยู่นะครับผม ก่อนที่จะจบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ